สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตกหิมะนิดเดียว
วันนี้ตกหิมะนิดเดียว ตกตก
ตกตรงกลางคืน
<laughs>
ตอนฝรั่งกับคนไทยไปดูที่สวน เป็นหรือยัง
เป็นอีหยัง <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะคะเด้อ อันเมื่อคืนที่มามันตกอะจ้ะมาลงอีก เลยค่ะก็ได้มาสวนจ้ะหมดนี้เบิ่งสวนจ้ะ เบิ่งสวนเบิ่งสวน ฝรั่งบอกว่าอยากกินกะหล่ำดาวพร้อม
มาคนไทย
เก็บกะหล่ำดาวน้ำจ้ะ มาคนไทยเอาสัตว์มาอยู่ เฮ้ย มือเป็นแข็งแรงแล้วฮะ
มือเป็นแข็งแล้ว
<laughs> มือเป็นแข็งแล้วนึกว่าเป็นแข็งแรงแล้ว
นี่ทุกคนทุกคนเดี๋ยว นี่มา ไม่มีเยอะ
มาตกนิดเดียวมีเยอะแล้วเนาะนนพระอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังขึ้น <laughs> พระอาทิตย์พยายามเอาขึ้นนะจ๊ะ
ฝรั่งกับคนไทยเอาไปที่ภูเขา แต่ตำรวจปิดถนนไม่ให้ขึ้น ตกหิมะเยอะๆบนต้นไม้ปุ๊บตกข้างล่าง
ต้นไม้ล้ม
ต้นไม้ล้ม ไปคณะคนไทยผมลกทุกคน
พากันไปเที่ยวที่ภูเขาอ่ะจ้ะบ่ได้ไป หิมะตกหนักจ้ะ แล้วต้นไม้ล้มอ่ะจ้ะตำรวจก็เลยปิดถนนจ้ะบ่ให้คนขึ้นไปเที่ยวที่ภูเขาอ่ะจ้ะ
คนไทย ไปแจ็คกันก่อนหนาว หนาวขนาดนี้ ป้าดอย่างเงี้ยส่วน
ป้าดอีหยังเมียสวนมาสัน <laughs> ฝรั่ง
สกปรกขนาดนี้
สกปรกขนาดนี้ใช่ ไม่ได้ทำสะอาดกันไง
เมีย ลืมเก็บสลัดเหรอ เป็นน้ำแข็งแล้วสลัด
สลัดเป็นน้ำ สลัดเป็นน้ำแข็งแล้วฮะ <laughs> สลัด
โอ้ กินอันนี้มาด้วยไหมเล็ก
ไม่อยาก
ๆไม่อยากกันวันนี้
โอ้ต้นกระหล่ำดาวคุณล้มหนุน
โอ้กระหล่ำดาวล้มแล้ว
กระหล่ำดาวล้มแล้วอ่ะสัน
กระหล่ำดาวของฝรั่ง ลงแล้ว
ลำดาวของฝรั่งลงแล้วอ่ะสันนะ
โอ้ชาดีอ่ะ
แล้วให้ฝรั่งเก็บอันนี้แหละ
ผมเก็บอันนี้ก็ได้
เออเก็บอันนี้ก็ได้
แป๊บเดียวไปทุกคน กะหล่ำดาวกะหล่ำดาวสวยขนาดนี้
<laughs> กะหล่ำดาวกะหล่ำดาวสวยขนาดนี้อ่ะสัน
โอ้ ทำไปก่อนออก กบกบ
เก็บกะหล่ำดาวสวน สิดาเก็บกะหล่ำดาว
ฮ่าได้เก็บแล้วคนไทย โอ้ยากขนาดนี้ยูฮู ได้เก็บแล้ว
เย็นมือไหม
อย่าเย็นมือ <laughs>
กะหล่ำดาวงามแต่ว่าปีนี้หัวบ่ค่อยหลายปานใด
โอ้โหเยอะๆดีมากๆกบๆด้วย ว้าเย่ โอ้ทุกคนมือเย็นขนาดนี้ โอ้ยเก็บยากด้วยกำลังเปล่า
มือเย็นนะ
ย่ามือเย็น วู้ฮู้ เย็นมือ ไอ้เป็นเพลียก น้ำอยู่
ก็หิมะตกเป็นน้ำก็เปียกก็เย็นนะนะ
เนี่ย เอ๊ะ ยากขนาดนี้ทุกคน
ก็เสียงนกร้อง
<laughs> คนไทยคิดนกแต่ฝรั่งอย่าไปทำ fighting อยู่
โอ้โหฝรั่งทำ fighting อยู่เหรอ
Yeah.
พอแล้วข้างล่างนั้นไม่เอาเล็ก
โอเค
ไม่สวย เอาข้างบนเนี่ย
ข้างบนจัด
ข้างบนสวยเอาใบออกก่อนนะ ใบอ่อนๆเดี๋ยวไปต้มกินได้นะยอดมันนะ
Ja, dann bei เก็บข้างบนสามสี่อันไป ยากขนาดนี้ก็ได้ Hallo meine Freunde, ich bin gerade am Rosenkohl ernten. Oh, ist schwer abzumachen.
<laughs> เสียง
Ja, hier kein Neid. สองอันใหญ่สวย สองคนไทยทำเล็กๆอีกไอ้
หักเลยตรงนั้นน่ะ เอาก้านมันด้วยไปต้ม
เยอะ เนี่ย
นั่นแหละหักเอาเลยเอาดอกเอายอดมันด้วย
เสร็จแล้วใจหัวแล้วคนไทย
สวยไหม
สวย มีด้วยเล็กๆกลางล่าง ได้กินสบายๆ นี่จะคอนเสิร์ตไว้
<laughs> ฝรั่ง
แดดปอก คนไทย
ไอการแดด
เจ็บตา
ได้เยอะไหม
โอ้ย โอ้ยได้กะละมังครึ่ง
โอ้ได้กระมังครึ่งยังไม่ถึงครึ่งกระมังเลยบอกสิดา
ได้กินหนึ่งรอบ
ไม่เอาเค
ก็ดี
เอาอีกไหม
บอ
โอ้ยบัวขี้เหนียวด้วยดู
เก็บไว้เก็บไว้ให้เขาหิมะตก ปิดก่อน
เก็บไว้เก็บไว้ให้เขาหิมะตกมาสันนี่หิมะก็ตกไปเห็นแล้วเนี่ย <sighs> งามเลยนี่ โอ้หิมะหิมะหิมะ เฮ้ยเย็นไม่อยากจับ
<laughs>
หัวเราะหัวเราะ พอแล้ว
นี่ข้างหลังมีช่วยนิดอยู่
หยุดไม่ได้ฮะฝรั่ง
หยุดไปได้อย่าหมดคนไทย
หยุดไม่ได้ฮะ
นี่หยุดไปได้
พอแล้ว โอ้นี่ลูกใหญ่มากทุกคน
<laughs> นี่ลูกใหญ่ เก็บนิดเดียวด้วยเอ็กซ์ตร้าคนไทย
ของไม่ยากกับมีจะไม่ยากกับปลูกกัน
อย่าวอนแม่มีด้วย
ยากกับมีตั้งหลายต้นด้วยกัน
โอ้มีเป็นเย็น
มือเย็นนะ
เพราะว่าคนไทยเรา
นะข้างล่างอันใหญ่นะข้างล่างอันใหญ่เออนั่นแหละเก็บข้างล่างนั่นแหละ มือเป็นเย็นนะ
เย็นเย็น ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค
ตกลงข้างล่างกระมังพอดี
หนักขนาดนี้
<laughs> หนักขนาดนี้สันวะ
ยากขนาดนี้ใหญ่
ยากขนาดนี้อ๋อ
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วยใช่ ยากขนาดนี้สันฝรั่ง
เป็นแบบนี้คนไทย
วันนี้อันใหญ่นะดูดิใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
โอ้หัวใหญ่อันนี้หัวใหญ่
หัวใหญ่
อันนี้หัวใหญ่แล้วจ้ะเด้อนี่จ้ะ
โอ้
นี่ใบใหญ่
ไป
ใบหักฮะ
ไปหัก
ฝรั่งหักนะโอ้ นี่อันใหญ่ดีอันนี้ โอ้นี่จ้ะ
เออเอออยากกินเอาเออเออยาก
งาม งามนะเนี่ย
สวย
สวยขนาดนี้
อย่า สวยขนาดไหน
สวยขนาดนี้สวยขนาดไหนอะสัน สวยสิดูหิมะเต็มใบอยู่นะ
Ja, dann ช้าๆจะรูปเวลาเป็นเข่งลงข้างล่าง
จะแด่ปั้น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  แล้วก็
<laughs>
เฟี้ยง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 ฝรั่ง
เฟี้ยงฝรั่ง
เต็มหัวฝรั่งเลย <laughs> เอ้ย
น้ำแข็งมือ เสร็จแล้วทุกคน
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเฟี้ยงมาหรอก
ใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้านเนาะ
ได้เยอะๆ ทุกคนเสร็จแล้ว ได้เก็บลงถุงคนใหญ่ อันนี้เมียไปที่บ้านทำสะอาดทำกับข้าวได้
<laughs> เมียไปที่บ้านทำสะอาดทำกับข้าวได้ว่าสันเนาะ
โอเคทุกคน มีแค่นี้ฝรั่งพูด bye bye สวัสดีครับขอบคุณครับทุกคนที่ดูคลิปของเราใครกับฝรั่ง
บางส่วนแต่บริความสะอาดกัน <laughs> หกคักหกแน่
หกแน่
หกอีหลี
หกอีหลีอ่ะโอ้ก็ได้
<laughs> หกแน่หกอีหลีอะไรนะ
โอ้ก็ได้ผมไปดูส้มก่อน
ไปดูต้นส้มไม่รู้มันเป็นยังไงต้นส้ม ตายบ่หิมะมา ฝรั่งยางอีเบิง มันโอเคไหม
พอ
นะเดี๋ยวเป็น Sommer เดี๋ยวมันก็มาออก
หัวของเขาได้แล้วข้างบน
เป็นหนาวแบบนี้แหละธรรมดา
แล้วเขามาข้างล่างอันใหม่
เดี๋ยวเขาก็มาอันใหม่ Sommer
คนไทยยังไงนี่ หนึ่งห้องลืมแล้ว
เอาไว้นั่นแหละ
<laughs> นี่อันเดียวคนเดียวเหรอ
ไปบ้าน
โอเคใครไปบ้านแล้ว หนาวแล้ว
ไป ยัง
มาใช้ปิดประตูด้วย
บอ ไปบ้านอาจารย์
กลับบ้านแล้วทุกคน
กลับบ้านแล้วทุกคน เย็น เย็นแห้งจ้ะ มันนี่ศูนย์นะจ้ะศูนย์องศาแล้วจ้ะ หนาว หนาวเย็นแห้ง มองแล้วจ้ะ0 องศาดอกไม้ออกดอกใช่ ผมฝรั่งหัวเราะแสดงว่าดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้หนาหนาวเนี่ยเลยจ้ะ น่าจะ ออกดอกไหมจ้ะเงือดไหล โอ้ เงือดแห้งเนาะฝรั่ง
ใช่ แดดมาออกแดดมาออกคนไทย
แดดมาออก แดดออกก็ซะหนาวแห้งขนาดนี้ โอ้ย นะ บรรยากาศเมื่อบ้าน โอ้ยลมก็เย็น ลมก็เย็นแห้งจ้ะเมื่อบ้านอะจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ เด้อค่ะเด้อเด้อค่ะเด้อสัน <laughs> มาล้าง โอ้ย เย็นแห้งจ้ะ0 องศาจ้ะมันนี่0 องศา ดีนั่นบ่ติดลบ แค่0 องศาซื้อ